สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมหนุ่มโคราชมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นของ เท้งณัฐพงศ์นะครับที่ออกมาพูดเกี่ยวกับกรณีเตือนรัฐบาล แล้วก็ชี้แจงไปว่าแนวความคิดของพรรคประชาชนมีดังนี้นะครับมีสามข้อที่ยื่นเสนอ เอ่อแล้วก็พูดไปเรื่อยนะครับถึงระบอบฮุนเซนถึงระบอบว่าการ ใช้ทุกสรรพกำลังของไทยขณะนี้เนี่ย ในการรบครั้งเนี้ยจะไปเข้าทางตีน ฮุนเซนหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลังจากเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดปัญหาเกิดขึ้นมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ คือ คือถามว่าอนุทินเนี่ยเบี่ยงเบนประเด็นไหม ทำไม ทำไมเท้งไม่มองวะว่า ประชาชนเขาก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าคุณกับอนุทินแล้วก็วุ้นเส้นหรือว่าฮุนเซนเนี่ย จับมือกันในการล้มรัฐบาลแพทองธารถูกไหม คุณรู้ล่วงหน้า พรรคภูมิใจไทยก็รู้ล่วงหน้าหลังจากประกาศออกจากรัฐบาล ก็มีคลิปเสียงหลุดออกมา แล้วพวกคุณก็รู้ล่วงหน้าแล้วก็พยายามช่วยกันโจมตีแพทองธาร วันนี้เนี่ย พรรคประชาชนอย่ามาเบี่ยงเบนประเด็น เรื่องสงครามหรือเรื่องการแถลงว่าเฮ้ยฉันหวังดีนะมันต้องเปิดการเจรจาแล้วก็ไปอ้าง พลโทณัฐนะครับว่าพลโทณัฐรองแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยก็เคยแนะนำว่าการรบเนี่ยสุดท้ายมันก็ไปจบที่การเจรจา มันจบที่การเจรจาคุณต้องพูดให้หมดนะเว้ย การเจรจาคือหลังจากที่ทางฝั่งนั้นสำนึก ใครเป็นคนเริ่มก่อน หรือว่าประเทศไทยเท้งพูดยังกับประเทศไทยแม่งเริ่มก่อนนะ เหมือนกับประเทศไทยเนี่ยไปลุกลานกัมพูชา อย่างนั้นเหรอ การยิงกันการอะไรกันก็แล้วแต่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่สามารถยืนยันได้แต่กองทัพยืนยันว่า ทางกัมพูชายิงเรามาเราอาจจะยิงเขาหรือเขายิงเราก็แล้วแต่เนี่ยหลักฐานมันไปอยู่ที่ ยู เอ็น ถูกไหม แต่เมื่อมันเกิดการสูญเสียขึ้นมาเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องนี้เท้งอย่ามาเนียนเลยว่ะอย่ามาเหมือนกับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เลยพวกคุณรู้ดี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้แม่งเป็นการจับมือกันระหว่างวุ้นเส้นกับ อนุทินชาญวีรกุลจริงๆไม่ใช่อนุทินหรอกเนวินชิดชอบเพราะเนวินชิดชอบรู้ล่วงหน้าแล้วครับว่าคำสั่งจากกัมพูชา และก็ข้อตกลงกับกัมพูชายังไงไม่งั้นเนวินคงไม่จัดสนามช้างเอาไว้เตรียมรองรับผู้อพยพแบบนั้นแหละแล้วก็มาตีเนียนว่าเอาให้จบสักทีไอ้เรื่องจบอ่ะมันไม่จบหรอก ไอ้เรื่องจบเนี่ยที่มันไม่จบเนี่ยเพราะอะไรครับ ผมคิดว่าณวันนี้เนี่ย สถานการณ์ในในกัมพูชาเนี่ยแน่นอนครับการรับปากรับคำ การขู่การที่วุ้นเส้นเอาภาพของอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยไปพบกับ ผู้ว่าราชการจังหวัด หนึ่งของประเทศกัมพูชาเนี่ยออกมาเผยแพร่เนี่ยคุณคิดว่ามันมาจากอะไรอ่ะ มันมาจากวุ้นเส้นอยากอยากก่อสงครามเหรอไม่ใช่ครับ คุณอย่าเบี่ยงเบนประเด็นเท้ง การที่วุ้นเส้นเนี่ยกลับมาตรงนี้เลยนะวุ้นเส้นเอาภาพ ภาพที่ปล่อยออกมาตอนแรกคือภาพอะไรเบนสมิธ กับคณะอมาตย์ กับคณะนักธุรกิจกับคณะนักการเมืองตัวแทนนักการเมือง ที่ร่วมกันในภาพนั้นคือใครบ้างคือมีอนุทินชาญวีรกุลถูกไหม มีอภิรักษ์คงสมพงษ์นะครับหรือว่าบิ๊กแดง แล้วก็มีคุณสารัตน์แล้วก็มีคนของวุ้นเส้นมีเบนสมิธอยู่ด้วยกันถ่ายรูปด้วยกัน เหตุมันเกิดมาจากตรงนี้ก่อนนะเท้งลำดับเรื่องให้ดีนะ และต่อมาเพียงแค่สองวันก็เกิดเหตุถูกไหมปะทะกันเกิดขึ้นทำไมมันไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยล่ะ ทั้งๆที่เรื่องที่อนุทินชาญวีรกุลเนี่ยพัวพันกับสแกมเมอร์หรือเบนสมิธเนี่ย มันเห็นชัดและมันกำลังมีการตีข่าวกันมันยังมีการสืบสวนยังมีการหาข้อเท็จจริงกันเกิดขึ้นว่าตกลงเรื่องนี้ยังไง แล้วโฆษกก็โฆษกรัฐบาลก็ออกมาข้างๆคูๆถูกไหม สุดท้ายนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลก็บอกว่าฉันเอ่อผมไม่รู้จักใครเลยนะ พบกันเพียงแค่ผิวเผินถูกไหมบิ๊กแดงก็ออกมาอภิรักษ์คงสมพงษ์ก็บอกเฮ้ยแค่รู้จักกันผิวเผินแต่สุดท้ายภาพปรากฏออกมาบิ๊กแดงก็เงียบ ก็แสดงว่าตอแหลกันถูกไหมก็แสดงว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีเงื่อนงำสมคบกันมาอยู่แล้ว เอาแล้วมันเหตุอะไรอ่ะ ที่วุ้นเส้นไม่พอใจอ่ะ ถึงขั้นที่ปล่อยคลิปของอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยซึ่งผมเชื่อมั่นว่ามันมีมากกว่านี้อีก ทำไมปล่อยออกมาล่ะ มาวิเคราะห์กันตรงนี้ดีกว่าไหม เท้งอย่าเพิ่งหลุดประเด็นไปถึงตรงนั้นครับเพราะตรงนั้นเนี่ยมันยังไม่ใช่อย่างที่พวกอย่างที่พวกคุณคุณแม่งเอาหล่ออย่างเดียวอะ ปัญหาคุณต้องมาวิเคราะห์ตรงนี้ครับถ้าจะเอาปัญหาจริงๆการแก้ปัญหาคืออะไร คือการร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่าง ระหว่างพรรคภูมิใจไทย พรรคประชาชนแล้วก็วุ้นเส้นในการล้มรัฐบาลแพทองธาร ก็คือเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันถูกไหมหรือคุณจะปฏิเสธว่าเฮ้ยไม่เกี่ยวฉันไม่เกี่ยวนะฉันไม่รู้เรื่องเหรอ จริงเหรอแท้งว่าพรรคประชาชนไม่รู้เรื่องของความร่วมมือทั้งสามฝ่าย และก็มีอีกพรรคเอ่อมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคปทหรือกลุ่มไอ้จตุพรพรหมพันธ์เนี่ยเป็นผู้ก่อบอร์ด ก็มันเข้าสูตรอยู่แล้วครับทุกที่มันก็เป็นอย่างเงี้ย เพื่อหาเหตุในการเอาแพทองธารออกถูกไหม ถ้าคุณแม่งมีสปิริตจริงคุณจะต้องทำยังไงเฮ้ยมันไม่ใช่ คุณจะต้องคัดค้านแต่พวกคุณกับระดาหน้ากันออกมาถล่มแพทองธารย่อยยับไปหมดเลยณขณะนั้นแกแค่เรื่องคลิป เรื่องของอนุทินแม่งไม่ร้ายแรงกว่าเหรอ ชัดเจนเรื่องเบนสมิธชัดเจนว่ามีความร่วมไม้ร่วมมือกันกับระบบอำมาตย์และฮั้วผลประโยชน์กันมันก็ไปสอดคล้องชัดเจนไงว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังรัฐประหารเนี่ยก็มีการสร้างบ่อนนู่นนั่นนี่อะไรต่างๆผลประโยชน์มหาศาลที่กองทัพได้นะขณะนั้นเนี่ยจากตามตะเข็บชายแดน และมีการตั้งบ่อนคาสิโนถึงขั้นนะครับถ้าเส้นถึงขั้นทำถนนเนี่ยไปถึงหน้าคาสิโนเลยด้วยซ้ำไปโดยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย นั่นก็คือความชัดเจนไง ที่ที่มันคือการฮั้วกันยิ่งคุณออกมาปฏิเสธมากเท่าไหร่ผลประโยชน์มันยิ่งมองเห็นมากเท่านั้นว่าพวกคุณฮั้วกันมันปฏิเสธอย่างอื่นไม่ได้ แล้วทำไมต้องมีการปล่อยภาพนั้นออกมาล่ะ ทำไมเบนสมิธปล่อยภาพนั้นออกมาเพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะว่าเขาต้องการขู่คุณไง พวกคุณก็มีส่วนร่วมพวกคุณก็อยู่ใน list นั้นเช่นเดียวกันถูกไหม สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือแบบนี้ และสิ่งที่มันเกิดขึ้นหนักกว่านั้นอีก ก็มาถึงสงครามที่เกิดขึ้นนี่ไง ทำไมวุ้นเส้นปล่อยภาพของคุณและก็คลิปสิบหกวินาทีออกมา ของอนุทินชาญวีรกุลทั้งๆที่อนุทินชาญวีรกุลเนี่ยบอกคนทั่วประเทศว่าผมไม่รู้จักผมไม่ได้มีรู้จักกับใครเป็นพิเศษ ในรัฐบาลหรือผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศกัมพูชาถูกไหม อนุทินพูดในสภาเลยครับชัดเจนด้วย เอาแล้วพอภาพมันหลุดออกมามันมีความสนิทสนมกันมันมีการไปกินข้าวกันมีการชวนกันไปทำบุญก็แสดงว่ารู้จักมักคุ้นกันอย่างดี ภาพที่สองต่อมาอีกครับหลังจากภาพของอนุทินตรงนั้นแล้วเนี่ยก่อนหน้านั้นก็มีภาพคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ และก็มีภาพออกซ้อนออกมาอีกภาพของ อุ๊งอิ๊งกับสามีไปร่วมงานแต่งอะไรสักอย่างหนึ่งเลยแล้วระบุว่านั่นเป็นนั่นเป็นกลุ่มของของใครของกิมเลียสใช่ไหมครับ และอีกอันนึงอีกครับโผล่ออกมาล่าสุดก็คือของไอ้ป้อม นะครับประวิตรวงษ์สุวรรณ ออกมาก็นี่ก็เป็นประธานเหมือนกันประธานงานแต่งงานเหมือนกัน ถามว่าภาพเหล่านี้ที่มันออกมาเนี่ยใครเป็นคนปล่อย แล้วมันปล่อยเพื่ออะไรวะ ปล่อยเพราะว่าจะมีการยึดทรัพย์ใช่ไหม ปล่อยเพราะว่ามีการยึดทรัพย์หมื่นล้านถูกไหม คุณคิดว่าเงินหมื่นล้านของสแกมเมอร์แม่งโคตรกระจอกอะมันมีระดับแสนล้านมันไม่สะเทือนหรอก ไอ้เงินหมื่นล้านเนี่ย ที่อายัดเนี่ย ผมคิดว่าใครเป็นคนใครเป็นคนเดือดร้อนที่สุดวุ้นเส้นเดือดร้อนที่สุด วุ้นเส้นก็เลยดำเนินการในการ ก่อสงครามขึ้นเพื่อกบเพื่อเพื่อไม่ใช่เพื่อกลบเกลื่อนนะเพื่อที่จะบีบคุณนั่นแหละ เพื่อที่จะบอกว่าเดี๋ยวกูมีช็อตเด็ดมากกว่านี้ถ้าไม่เกิดสงครามถ้าไม่เกิดการปะทะกันขนาดนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องเข้าใจก่อนครับเท้งก็ต้องเข้าใจก่อนว่า วุ้นเส้นเนี่ยไม่สนใจประชาชนอยู่แล้วมันจะตายกี่คนช่างมันเหมือนครั้งที่แล้วเนี่ยตายเกือบ สามพัน ศพเนี่ยวุ้นเส้นก็ไม่เก็บศพ ให้ชาวบ้านไปเก็บกันเองใช่ไหมครับกับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นวุ้นเส้นต้องการผลประโยชน์ของเขาเท่านั้นครับเพราะมันมีการเบี้ยวกันไง มันมีการเบี้ยวแล้วไม่ทำตามกำหนดอ่ะเท้งจำได้ไหมวันแรกที่อนุทินชาญวีรกุลเนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรีเลยเนี่ยจากการอุ้มที่พวกคุณอุ้มสมเนี่ยพูดยังไง เราจะเปิดการเจรจากับกัมพูชาแล้วเราจะทำพัฒนาตามตะเข็บชายแดนด้วยกัน ถูกไหมเราจะเร่งเรื่องการค้าเรื่องอะไรต่างๆที่อนุทินพูด ชัดเจนเลยครับวันแรก แสดงว่ามีการตกลงกันพอเปลี่ยนรัฐบาลเสร็จ ซึ่งคุณก็รู้ดีอยู่แก่ใจตัวเองว่าคนที่อยู่เบื้องหลังในการเอาเงินให้พรรคคุณ นะครับ สองพัน ล้านแล้วก็ให้พรรคประชาชนเนี่ยเอให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเอามาจัดจ้างม็อบออกไปขับเคลื่อนเพื่อไล่รัฐบาล แพทองธารเนี่ย คุณรู้ดีครับว่ามาจากใคร เนวินเป็นคนกลาง คนในพรรคประชาชนอาจจะไม่ได้พูดหรอกแต่ต้องไปถามใครครับที่ออกตัวอย่างแรงออกตัวอย่างชัดเจนก็คือธนาธรธนาธรไม่คุยกับอนุทินหรอกครับไปคุยกับเนวินนู่นเขาตกลงกันคุยกันไม่งั้นธนาธรจะออกมาปกป้อง เรื่องของเขากระโดงกับเอ่อเรื่องเขากระโดงกับหัวสวทำไมถูกไหมมันมองเห็นชัดอ่ะแล้วก็อีกอันนึงที่ชัดมากกว่านั้นคือ พรรคคุณกับเสนอการนิรโทษกรรม ผู้รุกที่ป่าถูกไหม นี่ยิ่งชัดไปกันใหญ่ยิ่งเห็นเลยว่าเฮ้ยมันมีความเชื่อมโยงกันดีว่า คืออย่ามาอย่ามาดัดจริตทำมาเป็นหล่อเอาหล่อเลย เถงแม่งไม่หล่อหรอก คือพวกคุณรู้กันในกระบวนการนี้หมดเลยทุกอย่างเพียงแค่คุณแยกกันเล่น อนุทินก็ต้องการกลบเกลื่อนความล้มเหลวของตัวเองจึงก่อสถานการณ์และก็ลุกคืบเรื่องนี้ขึ้นมา ถูกไหม เพราะอย่างอย่างไรก็แล้วแต่ยุทธวิธีของอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยจะต้องโต้ตอบไปยังวุ้นเส้นอยู่แล้วเพราะว่าวุ้นเส้นกำลังจะเปิด ภาพสำคัญของพวกคุณแล้วก็คลิปสำคัญเรื่องของผลประโยชน์ที่พวกคุณได้รับจากกัมพูชา ยังมีรายชื่อ และก็ยังมีบัญชีเงินของบรรดาผู้บัญชาการอดีตผู้บัญชาการทหารทั้งหลายที่ได้รับผลประโยชน์ตามตะเข็บชายแดนทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะครับเขามีครบหมดทุกอย่างนะ คุณอย่าคิดว่าพวกคุณจะรอดนะเว้ย แม่งไม่รอดหรอกวันนี้วุ้นเส้นก่อสถานการณ์แล้วสุดท้ายเนี่ยวุ้นเส้นจะทำยังไงรู้ไหมจะเอาภาพการรับส่วยของพวกคุณทุกคนทุกคนเนี่ยไม่ว่าใครก็แล้วแต่เนี่ย ในรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วมีพวกคุณร่วมหัวกันอยู่ด้วยเนี่ยส่งไปยัง ยู เอ็น ว่าคนพวกเนี้ยแม่งคือสแกมเมอร์ของแท้คนพวกนี้รับส่วยรับเงินของแท้ แล้วสุดท้ายพวกคุณจะอยู่ยังไง ผมถามหน่อย พวกคุณจะไปยังไงพวกคุณถึงต้องเร่งจัดการกัมพูชาเนี่ยซึ่งมันไปเข้าทางประชาชนคนไทยว่าเออก็อยากให้จัดการแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เอาเรื่องจริงมาพูดสิ เรื่องจริงมันก็คือแบบนี้ แต่ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันจะตกไปอยู่ที่ ยู เอ็น หรือสหรัฐอเมริกาก็แล้วแต่ ถามว่าสหรัฐอเมริกาก็จะใช้อันนั้นแหละมาบีบคุณเหมือนแร่ rare earth นี่ไง ครั้งที่แล้วคุณเห็นไหมว่าเกาหลีใต้ มีรายชื่อของเจ็ดนักการเมืองไทยและข้าราชการ ที่รับเงินสแกมเมอร์ แล้วทำไมจู่ๆเกาหลีใต้ไม่เปิดเผยชื่อนั้นออกมาล่ะ ก็ต้องมีผลประโยชน์ร่วมกันอีกแหละถูกไหมถึงเก็บรายชื่อนั้นไว้ และสุดท้ายเนี่ยอเมริการู้ไหมอเมริกาก็รู้ คุณคิดว่าวุ้นเส้นแม่งกระตอกเหรอ คุณคิดว่าคนอย่างวุ้นเส้นแม่งแบบไก่อ่อนเหรอที่คุณจะทำอะไรมันได้อะมันส่งภาพไปเรียบร้อยมันมีข้อมูลมีอะไรทุกอย่างวันนี้คุณทำได้อย่างเดียวคือบอม เพื่อกลบเกลื่อนเพื่อให้ประชาชนมองคุณในภาพลักษณ์ที่ดีแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องหลุดออกมาอยู่ดีครับไอ้คลิปต่างๆและรายชื่อต่างๆข้อเสียของมันคืออะไรรู้ไหม ถ้าวุ้นเส้นส่งไปแล้วเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์ก็คือสหรัฐอเมริกา รายชื่อนี้ยังจะไม่ถูกเปิดเผยหรอกครับแต่เขาเอาไว้เขาเอาไว้บีบคุณ ถ้ามึงไม่ให้สัมปทานกูนี้นะมึงเป็นรัฐบาลมึงไม่ให้สัมปทานกูนะหรือมึงไม่ให้แร่ rare earth กับกูนะกูเปิดนะ กูเปิดรายชื่อนะคุณสังเกตไหมว่าทำไมอนุทินถึงรีบวิ่งไปเซ็นเรื่องแร่ rare earth โดยที่ไม่บอกคนไทยแม้แต่คนเดียวเพราะอะไร เพราะรายชื่อเจ็ดรายชื่อหนึ่งในนั้นมันมีชื่อคนที่อยู่ในพรรคภูมิใจไทยอยู่ด้วยไง และอนุทินถึงต้องรีบแจ้นไป ไปเซ็น เอ็ม โอ ยู ในการซื้อแร่ rare earth ไงและเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะว่าต่างคนต่างได้ผลประโยชน์ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมองเห็นครับจิ๊กซอว์แม่งต่อโคตรง่ายมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับที่จะมองออกที่ที่ที่เราจะพอที่จะต่อจิ๊กซอว์ให้ออกมาอย่างชัดเจนได้ อเมริกายังไงก็ต้องเก็บรายชื่อเอาไว้แล้วครับแล้วก็เป็นอย่างนั้นเสมอ นักการเมืองที่ทุจริตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอเมริกาก็เอาไว้บีบไงอ่ะมึงต้องให้กูนะ อเมริกาเอาไว้ต่อรองไงครับ ถ้ามึงร่วมรัฐบาลเสร็จกูยื่นตรงนี้มาถ้ามึงไม่อยากเจ็บตัวถ้ามึงไม่อยากถูกประณามหรือทำให้คนไทยรู้มึงก็ต้องยอมกูไม่งั้นอนุทินจะเซ็นเหรอ เซ็นโดยที่ไม่สนใจอะไรเลยอ่ะแบบหักดิบอ่ะ กูยอมโดนด่ากูยอมทุกอย่างอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อแค่ไปเซ็นแร่แร่เอิร์ธเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติเหรอไม่ใช่ครับเพื่อผลประโยชน์ของอนุทิน เพื่อไม่ให้อเมริกาเปิดเผยรายชื่อคนอย่างอเมริกาเนี่ย นะครับเขามีอะไรครับ เอฟ บี ไอ เขาก็มี สายลับเขาก็มีข้อมูลทุกอย่างแม่งอยู่ตรงนั้นหมดแหละทั่วโลกด้วยซ้ำไป คุณเห็นไหมครับบางอย่างบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ทำไมไอ้เรื่องนี้แม่งควรจะเป็นเสือกไม่เป็นอย่างนั้นปะ ทำไมจู่ๆอเมริกาไปหนุน วุ้นเส้นเพราะอะไรวะ อันวาไปหนุนเพราะอะไรวะ เพราะไอ้ความลับเนี่ยมันอยู่ในมือเขาไงคุณรู้อยู่แก่ใจตัวเองครับว่าไอ้กระบวนการการฟอกเงินเนี่ยมันมีคนไทยมันมีนักการเมืองไทยและอดีตทหารที่ทำการรัฐประหารอยู่ในนั้นทั้งหมดเรียกว่ารัฐพันลึกก็ได้ อยู่ในนั้นเลยครับอยู่ที่ว่าอเมริกาจะเปิดไหมอเมริกามันไม่เปิดหรอกมันจะเปิดทำไมอ่ะเปิดมันก็เสียประโยชน์สิพวกคุณหมดประโยชน์ไงมันสู้เอาข้อมูลลับที่มันมีอยู่เนี่ยเอาไว้ในมือไม่ดีกว่าเหรอเอาไว้บีบพวกคุณให้พวกคุณทำตามมัน วันนี้เนี่ยคุณรบเนี่ยคุณต้องการอะไรผมถามจริงๆที่คุณเปิดการรบเนี่ยอย่างเต็มรูปแบบเนี่ยมันไม่ใช่เพราะอะไรครับจริงๆอ่ะคุณต้องการจัดการกับวุ้นเส้นด้วยซ้ำไป ผมบอกนะต่อให้คุณจัดการวุ้นเส้นก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าข้อมูลมันถูกส่งไปแล้ว ที่จะล็อบบี้ก่อการก่อสถานการณ์แบบนี้เนี่ยวุ้นเส้นทำเพื่ออะไรครับเพื่อปกป้องตัววุ้นเส้นเองนั่นแหละ ว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้มันพยายามจะเก็บผมนะเว้ยมันพยายามจะจัดการกับผมนะเว้ยมันพยายามที่จะล้มผมนะเว้ย เพราะอะไรเพราะผมกุมความลับของมันเอาไว้ มันแน่นอนอยู่แล้วครับ กองทัพเองก็เห็นชัดว่าทำไมถึงไม่จัดการกับสายตะกูบ่อนสายตะกูไม่จัดการเห็นไหมทั้งๆที่อยู่ติด เขตชายแดนบุรีรัมย์เลย แต่ทำไมกลับไม่ยิง กลับไม่ถล่มทั้งๆที่ตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นที่ซ่องสุมของทหารอาจจะเป็นที่ที่ซ่องสุมการข่าวทั้งหลายที่เป็นความลับของไทยเนี่ยนะครับหรืออาจจะเป็นที่ที่สำหรับสำหรับ ส่งข่าวข้อมูลอะไรต่างๆนานาเนี่ยเกี่ยวกับกองทัพไทยก็ได้ หรือเป็นที่ที่เขารวมผลประโยชน์ไว้ตรงนั้น และไอ้ที่สำคัญที่สุดถ้าคุณเชื่อมั่นว่าตรงนั้นเป็นของกัมพูชาเนี่ย ตามที่คุณได้พูดเอาไว้เนี่ยบ่อนสายตะกูเนี่ยเป็นของก๊กอานถูกไหม ถ้าถามว่าถ้าถ้าเอ่อ ถ้าตรงนั้นเนี่ยเป็นบ่อนของออกยางึมเฮง ออกยางึมเฮงเนี่ยนะครับคุณก็บอมได้สิแต่ทำไมคุณไม่บอมอ่ะ ก็ในเมื่อมันของกัมพูชาแล้วมันอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนทำไมไม่ทำแม่งโคตรง่ายอ่ะมันมองเห็นมันก็คือประการปาหี่ไง คือถ้าจะทำจริงๆคือบ่อนเนี่ยต้องถูกบอม ถามว่าเฮ้ยบ่อนนี้มันอยู่ในเขตกัมพูชาไหมไม่ใช่ครับอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนน่ะเราสามารถบอมได้อย่างชอบธรรมด้วย ถูกไหมเพราะมันอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนซึ่งใครก็ยังอ้างสิทธิ์ไม่ได้และที่สำคัญเนี่ยมันอยู่ติดเขตประเทศไทยเนี่ยรัศมีของกัมพูชามันห่างไปหนึ่งกิโลเมตรด้วยซ้ำไป แต่ทำไมถึงไม่ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นกับบ่อนสายตะกูอธิบายผมได้ไหมอะ เท้งอธิบายได้ไหมแทนที่เท้งจะเอาเรื่องนี้มาพูดเอาเรื่องนี้มากดดันสังคมหรือกดดันอนุทินว่าทำไมถึงไม่ดำเนินการจัดการกับบ่อน สามบ่อนที่ขึ้นชื่อว่าบ่อนเหล่านี้เนี่ยนะครับลุกล้ำมาในเขตแดนไทยหนึ่งสายตะกูสองท่าเส้นสามธรรมดา เห็นชัดไหม เห็นชัดไหมครับว่านี่ไงคือเงื่อนไขไง คือกูไม่ทำอ่ะกูก็เก็บไว้อย่างนั้นก็แสดงว่าไอ้บ่อนสามบ่อนเนี่ยเป็นบ่อนหลักสามบ่อนเนี่ยที่มีที่มีข้อกล่าวหาว่าลุกล้ำ พื้นแผ่นดินไทยเนี่ยเข้ามาเนี่ยอธิปไตยของไทยเข้ามาเนี่ย ก็แสดงว่าเป็นผลประโยชน์หนึ่งทำไมถึงตั้งอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนเพราะอะไรเพราะไทยมีกฎหมายห้ามเล่นการพนันไง มันก็เลยต้องตั้งอยู่ที่ฝั่งกัมพูชา และฝั่งกัมพูชาก็ไม่ใช่กัมพูชาร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์มันอยู่ในในพื้นที่ข้อพิพาทอยู่ซึ่ง เป็นที่ เป็นเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครเข้าไปถูกไหมเป็นที่ที่ฟรีอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ไปตั้งตรงนั้นแล้วไทยไม่ประท้วงไม่อะไรเลยเนี่ยเอาแค่คิดแค่เนี้ย เด็กปัญญาอ่อนแม่งยังมองออกเลยครับว่าอ้าวแล้วจู่ๆมึงให้เข้ามาตั้งได้ยังไงตั้งเป็นคาสิโนขนาดนี้ได้ไงทั้งๆที่มันเป็นพื้นที่ความมั่นคงด้วยซ้ำไปถูกไหมพื้นที่ชายแดนเป็นพื้นที่ความมั่นคงนะ คือในเมื่อเขาลุกล้ำเข้ามาขนาดนี้อยู่ต่อหน้าเราขนาดนี้มีประเทศไหนเขาทำกันปะ ในโลกนี้เขาทำกันอย่างนั้นปะไม่มีนะ ที่มีข้อพิพาทซึ่งกันและกันยังไม่จบเนี่ยเขตแดนยังไม่จบเนี่ยมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอพื้นที่ทับซ้อนน่ะแล้วเราก็ปล่อยให้เขาอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาตอแหลกันเลยครับเรื่องนี้แม่งก็รู้กันทั้งคู่นั่นแหละ ไม่ว่าอนุทินไม่ว่าวุ้นเส้นแต่วันนี้เนี่ย เชื่อมั่นว่า มีการอมเงินกัน มีการอมเงินกันอย่างมหาศาลที่วุ้นเส้นยอมเรื่องนี้ไม่ได้วุ้นเส้นจะพูดก็เสียหน้า ว่าให้กูจ้างคนไทยถูกไหม ถ้าถ้าสมมติว่าเอาอย่างที่ทุกคนหลายคนวิเคราะห์เลยนักวิเคราะห์หลายๆคนวิเคราะห์เป็นเสียงเดียวกันและเป็นแนวเดียวกันกับที่ผมพูดนี่เลยคือ เงินนับหมื่นล้านนับแสนล้านเนี่ยที่จะมาลงสู่การเลือกตั้ง มีเป็นแสนล้านแน่นอนอะระดับแสนล้านแล้วกันถึงขั้นที่บอกว่าเงินหมื่นล้านสามารถซื้อสสได้สองร้อยคน เฮ้ยทำไมมันออกข่าวแล้วทำไมแนวข่าวมันเป็นอย่างนั้นนะก็แสดงว่ามันมีมูลส่วนหนึ่งที่มีเงินกระจายเข้ามาจริงๆแต่เงินก้อนนี้เนี่ยมันเกิดปัญหาไง และไม่สามารถเปิดด่านได้ดังที่วุ้นเส้นเนี่ยเจรจากับ จีนเทาได้ไง เมื่อจีนเทาเนี่ยนะครับไม่ได้เปิดประโยชน์หมายความว่าจีนเทาเองบ่อนคาสิโนเองต่างๆหรือสแกมเมอร์เนี่ยสแกมเมอร์ไม่ให้ใครเข้าไปหรอก แต่สแกมเมอร์ก็อาศัยเงินหมุนจากบ่อนคาสิโนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นรายได้หลักของกัมพูชาคืออะไรรายได้ของ ของวุ้นเส้นคืออะไรครับคือบ่อนการพนันสแกมเมอร์เป็นผลพลอยได้สแกมเมอร์เนี่ยมันอยู่ที่กำไรมากกำไรน้อยหลอกได้มากหลอกได้น้อยแต่ถ้าเป็นคาสิโนเนี่ยมันได้ชัวร์ๆไง และมันถูกกฎหมายมันไม่ได้มีกฎหมายอย่างอื่นรองรับ คือพูดง่ายๆว่าประเทศกัมพูชาเปิดให้บ่อนคาสิโนเปิดได้ก็ก็ไม่ผิดกฎหมายเพราะหลายๆประเทศทั่วโลกก็ทำถูกไหมอันเนี้ยมันคือสิ่งที่ถูกแต่สิ่งที่ไม่ถูกอย่างนั้นก็คืออะไรมีสแกมเมอร์ไงสแกมเมอร์มันเป็นอาชญากรทางไซเบอร์ เพราะฉะนั้นอาชญากรทางไซเบอร์มันต้องมีความผิด ถูกไหมแล้วทั่วโลกก็คือกัมพูชาคือศูนย์กลางของสแกมเมอร์ แต่คาสิโนมันไม่ถูกกล่าวหามันไม่ถูกประณามนี่มันไม่ได้เป็นความผิดเพราะประเทศไหนใครเขาทำถูกไหม คุณเห็นหรือยังครับว่าไอ้ตรงนี้แหละที่วุ้นเส้นทำไมถึงขอร้องขอร้องเรื่องเปิดด่านจังเลยเพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะเขาอยากให้คนกลับไปเล่นเขาเหมือนขับไปเล่นการพนันคนไทยเข้าไปเล่นการพนันแล้วทำไมมันเขามันเน้นที่ชายแดนไทยเหลือเกินเพราะคนไทยมากที่สุดไงที่ข้ามไปเล่นที่กัมพูชา และตลอดระยะแนวทั้งหมดเนี่ยกัมพูชามีบ่อนทั้งหมดเลยตามตะเข็บชายแดน ซึ่งติดต่อกับประเทศไทยง่ายไหมง่ายกอบโกยผลประโยชน์นักการเมืองไทยมันถึงบอกว่าไปร่วมกันกับกัมพูชาแบ่งคนละครึ่งไง มึงทำไปเลยนะบ่อนสายตะกูมึงทำไปเลยนะท่าเส้นมึงทำไปเลยนะธรรมดา แล้วเดี๋ยวกูมาแบ่งกันคนละครึ่งเอาผลประโยชน์กูก็จะไม่ร้องเรียนมึงเรื่องมึงมาอยู่ตามชายแดนของกูตามตะเข็บในพื้นที่ทับซ้อนถูกไหม แต่มันผิดอะไรเหรอครับมันเกิดปัญหาอะไรกัน มันจึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา ก็อย่างที่ผมบอกมันไม่เป็นไปตามกำหนดและวุ้นเส้นถูกกดดันโดยจีนเทา โดยคนที่ไปลงทุนในประเทศจีนว่ามึงต้องเคลียร์ให้มันจบนะเรื่องนี้ ถ้าเปิดด่านไม่ได้พังทำไมผมถึงเข้าใจอย่างนั้นเพราะอะไรรู้ไหมทำไมผมถึงเชื่อมโยงตรงนี้ได้ เพราะว่ามันตอนแรกเลยที่อนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรีประกาศเรื่องนี้ชัดเจนเรื่องความชัดเจนเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาว่าเราจะสานสัมพันธ์กัน เราจะพัฒนาเขตเศรษฐกิจก็คือเขตพื้นที่ทับซ้อนด้วยกันและจะพูดง่ายๆไปมาหาสู่กันทำทำเศรษฐกิจไปด้วยกันถูกไหม หรือจำไม่ได้แล้วหรือสลิ่มจำไม่ได้หรือส้มจำไม่ได้แล้ว อันนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าเนี่ยมันคือปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ทำไมผมต้องมาย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะคำพูดของเท้งอ่ะแม่งคนละประเด็นเลย คำพูดของเท้งคนละประเด็นคนละอย่างเลยครับไอสถานการณ์ที่ควรพูดเสือกไม่พูดสถานการณ์ที่ควรจะทำกลับไม่ทำ เท้งถามว่าทำไมถึงไม่นำเสนอง่ายๆเลยครับจากการจะปิดเกมนี้ง่ายนิดเดียวหนามยอกเอาหนามบ่งคุณก็บอกไปว่าเฮ้ยขอเปลี่ยนรัฐบาลนะ ประเทศไทยแถลงออกมาเลยคือขอเปลี่ยนรัฐบาลทำไมไม่แนะนำแบบนี้มา หนึ่งเราจะไม่เจรจากับรัฐบาลฮุนเซนเพราะว่าเจรจาไม่รู้เรื่องและหลายครั้งที่ก่อปัญหาโดยวุ้นเส้นถูกไหม ทำไมคุณไม่แจ้งไปแบบนั้นถ้าเปลี่ยนรัฐบาลเราจะเราจะเจรจากับกัมพูชา อันที่สองค่าเสียหายทั้งสิ้นทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ที่ไทยสูญเสียทั้งคนทั้งอะไรก็แล้วแต่ทรัพยากรต่างๆเนี่ยวุ้นเส้นต้องรับผิดชอบเพราะเป็นคนก่อสงคราม ถ้าเท้งแถลงแบบนี้คุณได้แต้ม แต่นี่อะไรมั่วไปหมดเลย จับต้นชนปลายไม่ถูกมึงพูดอะไรของมึงวะเนี่ย มึงเสนออะไรเนี่ยกูยังหาข้อสรุปไม่ได้เลยว่าตกลงแล้วเจตนามึงคืออะไร แทงกักมั่วจนไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่ตัวเองที่แถลงอ่ะมึงแถลงเรื่องอะไรตกลงไอ้เท้งมึงแถลงเรื่องอะไรมึงจะให้ทำยังไง มึงก็รู้ว่าสถานการณ์แม่งไม่ใช่เป็นแบบนั้นอ่ะมันเป็นสแกมเมอร์กับสแกมเมอร์สแกมเมอร์สแกมเมอร์แม่งหักหลังกันเองมันเป็นเรื่องตรงนั้นแล้วใช้ประชาชนเป็นเหยื่อเท่านั้นเอง เหมือนพรรคเพื่อไทยเป็นเหยื่อของพวกมึงนั่นแหละก็แค่นั้นเองครับเท้งมึงลองไปดูว่ามันใช่ไหมอย่างที่ผมพูดนะครับ